สมาชิกใหม่บ้านต้นไม้สิบชั้น ลมฤดูใบไม้ผลิพัดมา คุณกบเดินทางมาที่ทุ่ง เอ๊ะ นั่นอะไรน่ะ คุณกบยกมือขึ้นป้องตาแล้วมองไปไกลๆ มีหน้าต่างเรียงกันส่องแสงวิบวับ ลองเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่า บ้านต้นไม้ คุณกบมัวแต่แหงนหน้ามองบ้านต้นไม้จึงหงายท้องตุ้ม เจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับ คุณลุงตุ่นผู้ดูแลบ้านต้นไม้เดินออกมาดู มัวแต่ตะลึงนะครับ คุณกบตอบ จะเข้ามาดูด้านในไหมครับ ดูได้หรือครับ ได้สิครับ เชิญเลย ชั้นที่หนึ่งเป็นชั้นของคุณหมาจิ้งจอกนักดนตรี ชั้นที่สองกับชั้นที่สามเป็นชั้นของคุณพยาบาลกระต่ายสองตัวที่เป็นเพื่อนรักกัน ชั้นที่สี่เป็นชั้นของคุณลิงที่เป็นช่าง ชั้นที่ห้ากับชั้นที่หกคือร้านอาหารของคุณกระรอก ชั้นที่เจ็ดเป็นชั้นของคุณนกปีกลายสก๊อต มาถึงชั้นที่แปดแล้ว ชั้นนี้เป็นชั้นที่ยังว่างอยู่ครับ คุณลุงตุ่นเปิดประตูห้อง กว้างจังเลย คุณลุงตุ่นเปิดหน้าต่าง ว้าว ลมเย็นชื่นใจ ตกลงจะพักห้องนี้ไหมครับ ไม่ไม่ไม่อยู่ชั้นนี้คงเหนื่อยแน่ คุณกบส่ายหน้า ต้องขึ้นบันไดตั้งหลายชั้น แล้วชั้นข้างบนนี้ใครอาศัยอยู่หรือครับ ชั้นที่เก้าเป็นชั้นของคุณนกฮูกครับ แล้วชั้นที่สิบล่ะครับ เป็นชั้นของคุณกระรอกบินครับ ไม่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 อยู่ดีกว่าครับ ข้างล่างเป็นนกปีกลายสก๊อต ข้างบนเป็นนกฮูก อยู่ระหว่างนกทั้งบนทั้งล่างเลย แต่เพื่อนๆทั้งหมดใจดีและรักสงบนะครับ ไม่ไม่ครับ ผมไม่ค่อยชอบนกเท่าไหร่ลาก่อนนะครับ คุณตุล เรื่องราวความสงบของคุณกบและคุณลุงตุ่นจะเป็นอย่างไรต่อไป คุณกบจะได้พักอาศัยที่บ้านต้นไม้สิบชั้นนี้หรือไม่ ติดตามกันต่อได้ในเรื่องสมาชิกใหม่บ้านต้นไม้สิบชั้น